เอาล่ะ ก็ผมไม่อยากนอกเรื่องสักเลย ตามตรงก็บอกว่าผมไม่ชื่อแหกนิดสักหน่อยก็หาว่าเรานอกคอก ก็เป็นซะอย่างนี้ มีบารมีเอาไว้ตะคอก คนจริงใช่ไหม มึงแน่จริงใช่ไหม มึงเล่นจริงใช่ไหม ถามดูอีกทีจะเอาไหม คนจริงใช่ไหม มึงอยากโดนใช่ไหม จะเล่นเลยใช่ไหม คิดดูอีกทีดีกว่า ไงวะ กูใหญ่มาจากไหน กูแหลมมาจากไหน มาจากไหน ตบหัวและลูบหลัง มึงจะง่ายไปมั้ง มองหน้าหาติ มึงจะเบี้ยวไปมั้ง อยากจะเอานะขี้หน้ากูก็เลือดข้น ระวังจะโดนส้น หรือมึงจะเอาวะ ถ้าเขาก็ลุกขึ้น You gotta get the boy หรือมึงจะตายน้ำตื้น แค่นี้แหละที่ผมไม่อยากจะพูดสันดานแล้วนะ ถ้าเอาความจริงมาพิสูจน์คุยกันง่ายๆ ผมไม่ได้อันธพาล ผมเป็นคนพูดง่าย ถ้ามึงแน่ใจก็แค่นั้นนะ